สวัสดีครับรายการเรารักขนมไทยและขนมนอกครับ วันนี้มีเทคนิคการสอนทำการทำขนมประเทศเมืองนอกครับ มีรายการดังนี้ครับ สาธิต หนึ่งครับ แป้งเขียวครับหาได้ที่เมืองนอกเท่านั้น ราคาเลยเป็นแสน มีดสปสปาต้า เป็นมีดมาจากประเทศจีน นี่ครับเครื่องบดมาจากประเทศนอกเหมือนกัน หาได้ที่เดียวครับร้านปอฉัด นี่ครับมันถึงสามตัว หาได้ที่ประเทศไทยเราแต่ว่าราคาสูงมากแสนหนึ่งครับ นี่ครับดูหน้าครับดูหน้าตาครับ นี่ครับอ่าดูให้หมดเลยครับ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ครับ ไม้ทำมาจากงาช้าง หาได้ที่เดียวที่ประเทศอียิปต์ครับ นะครับเริ่มการทำขนมนอกครับ อันนี้จะเสนอเมนู ขนมนอกครับ มาแล้วครับวิธีการทำแรกคือนำแป้งเขียวครับมือมาปั้นครับ ปั้นอย่างนี้ครับกลมๆครับ ครับ อยากกันเช่นอะไรเรื่องนี้ครับ เขียวปนดำๆนี่ครับการนวดแป้งครับ นี่ครับที่นวดครับ ที่นวดที่นวดนี้มีการใช้ประโยชน์นะครับ นี่ครับ แล้วคุณผู้ชม โหวต เอส เอ็ม เอส มาว่าจะเอาแป้งพิมพ์รูปไหนครับโหวตเลยครับโหวตเลยครับ กด S สิบ S สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ครับโหวตเลยครับว่าจะเอาแป้งพิมพ์ตัวไหน ถ้าโหวตแล้วนะครับรายทางรายการเราจะมีสูตรอาหารที่ดีที่สุด จากประเทศนอกมาสอนคุณครับ ใครโหวตได้มากสุด แถมไอ้นี่ด้วยครับเงินหนึ่งร้อยล้านบาท ที่ทางรายการเราจัดให้ครับโหวตเลยครับ เอส เอ็ม เอส ดอกจันสี่ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ โหวตเลยครับ อ่ามาชมรายการต่อครับว่ามีคนผู้โหวตมาแล้ว ผู้โหวตคือเขาจะต้องการนี่ครับรูปผีเสื้อครับ เอาไม้เอาไม้ชุบน้ำช้างแคะเลยครับ แค่ แค่ไอ้สิ่งสกปรกออกไป แค่สิ่งสกปรกออก แล้วแคะต่อไปครับ แคะต่อไปเรื่อยๆจนมันหมดนะครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ ครับแคะไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วได้แล้วครับ ปัก ครับ ปักให้เป็นสูตรครับ นี่ครับ ไปครับ กดลงไป ดูเลยครับนี่ครับ ที่เหลือครับมีดครับมีด นี่ครับมีดปาตา โอเคครับ แคะออกหมดครับ เท่านั้นแหละครับ ออกปั๊มเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาเตรียมอุปกรณ์ครับ คือไม้ ไม้จิ้มคือทำมาจากงาช้าง เตรียมไว้ครับ แค่นี้ครับก็เปิดแล้วครับ หนึ่ง ให้ขาวที่เป็นรูปเลยครับใครโหวตมาให้สุดใครโหวตถูกสุดได้เงินหนึ่งล้านบาทครับ โอเคครับมาต่อรายการต่อครับ นี่ครับเปิดแล้วครับหนึ่งสองสามอุ้ย หนึ่ง หนึ่งมาอ๋อมีปัญหาทางเทคนิคครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับอาหารก็ยังอร่อยคงเดิม อร่อยแบบที่ฝัน น่ารักไหมครับโอ้ยไม่น่ารักเลยครับน่าฉีดมากกว่าครับแล้ว แล้วก็แล้วก็ตกแต่งครับ ตกตกแต่งนะครับ ต้องนี้ต้องเอา เอาจุดเขียวนะจุดเขียวจุดดำครับ เอาจุดเขียวนี้ครับก็จะ นะครับปั๊มครับปั๊มครับ เดี๋ยวครับก็แชะเลยครับ เดี๋ยวนี้ครับ แล้วก็ตัดครับ มันไม่ออก มาจุดเด็ดของทางร้านเรา นี่ครับเออตัวไหนน่าอ้วน น่ากิน เหลืองแงะออกก่อนที่ออกจะแงะนะครับ นี่คือกระทะกันกระสุนที่มีรูพุนเพราะวัตถุประสงค์ ครับพอเปิดตรงนี้ครับมันจะมีรูช่องว่างครับ ก็ให้เอาไม้ขีดในจ่อ จ่อไปไว้ที่ไว้ที่นะครับแล้วก็ขนมเนี่ยมาจ่อนะครับมันก็จะสุก โบราณมากครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเอาไฟแช็กเนี่ยครับ จับเลยนะครับมีรูมีรูอยู่แล้วครับเนี่ย มีแค่นี้ครับก็เอาไฟแช็กเนี่ยครับจ่อเนี้ยไฟก็จะลุกมา รู้สึกครับก็เอานี้เจาะครับแล้วก็มาเจาะตรงที่รูเจาะนี่ครับให้เจาะเรื่อยๆครับจนมันสุกครับ นี่ครับวิธีการใช้ ระหว่าง นี่ครับต่อไปครับตอนขั้นตอนแงะนะครับ นี่ครับ อืมสวยไหม นี่ครับต่อไปครับไปทอด บุช ครับไปแช่ครับไปแช่ ไปแช่แต่แกนนี้เป็นเรื่องแบบผมผ่านนะครับ นี่ครับไปแช่จุดครับ ลงไว้ แบบจุด จุดครับ จุดครับถู ถูถู พลิกครับพลิกไปพลิกมาครับเอาตะเกียบ ตะเกียบครับ นี่ครับคน นี่ครับมาเกี่ยวในพริกครับ พลิกไปพลิกมา จนไม่เขียวอร่ามเหมือนแป้งเลย หอมฉุนเนาะ อุ้ย นี่ครับผู้ช่วย นี่ครับน้องผมครับช่วยคุยของผม เรียบร้อยครับสุกแล้วครับที่เหลือเราก็เริ่มจอด แล้วนี่ครับมีดไฟฟ้านี่ครับที่ ด้วย นี่ครับ เรื่องเสร็จครับ แล้วก็ทอดต่ออีกครั้งหนึ่ง มาสิบนาทีนะครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับ เอาแช่เย็นก่อนนะ แช่เย็นก่อนครับ ที่ผมครับ แปด เสร็จแล้วครับจบแล้วคลิปจบแล้วครับ จบไปกันแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ มาครับมาดู